มาสวัสดีจ้าพี่น้อง มาเบิ่งพ่อใหญ่นั่งกินข้าวผู้เดียวมื้อนี้ยายอาบน้ำอยู่ เราฮ้อนเดี๋ยวเราสิเข้าไหว้พระอะนะ ยายไปซวยคิงอยู่ ข้าวเย็นบ่ล่ะ มาเบิ่ง แกงหน่อไม้ส้มไก่มื้ออื่นสิแกงปลาใส่หน่อไม้ส้มกินบ่ เดี๋ยวข่อยสิฆ่าปลามื้ออื่น เพราะว่ามันบ่ยังอยู่สองตัว ซื้อหน่อไม้ส้มมาแกงใส่มื้ออื่น อันนี้เป็นปลาเสี่ยม นี่ปลาเสี่ยมเราไอ้ยายเราอยากปลาเสี่ยมว่าซั่นก็เลยไปซื้อให้ เลยทอด แพงคักพี่น้องปลาอันนี้น้อยๆ มันเป็นปลาเนื้ออ่อนเนาะมันก็เลยแพง อันนี้เป็นแก้ว แก้วปลาแดกเราคนน้องเว้น แมงวันกินหมดนี่จากแล้วล่ะ ว้ายใส่เสียใส่เสีย ไปใส่เสีย ไปอาบน้ำปลาโต ฮ้อน มันคึม คึม คึมลมเด้เอ้ยบ่แม่นคึมคึมฮ้อน ถ่ายเห็นยายพันได้ได้ ฮ้อนฮ้อนฮ้อน อันนี้เพิ่นก็มาไถนาแล้วพี่น้อง ซื้อปลาเสี่ยมมาทอดให้ยายบ่มีแห้งพาไปหาหมออีกมื้อเช้า อีกรอบหนึง ได้ฉีดยามาอีกก็ไข้ อาทิตย์ก่อนก็ไปมื้อเช้าเลยพาไปอีก เอาพัดลมด้วยนี่ สงสัยฮ้อน มา ไปเลย ออกไป เขามาหนีบ่ได้เด่นมันสิอันเหี่ยวใส่พื้นไป
เหม็น
เนาะหาเขาวให้สองเฒ่ากินก่อนนิดหน่อยมื้อนี้คิดจังไดบุอยากไปกินข้าวนำพ่อจ๋าว่าซั่นเลยออกไปกินข้าวนำพ่อใหญ่เพิ่น จักหน่อยสิไปรัดมัน น้องบีกินน้ำหลายเพราะได้หิวอยู่พี่น้อง บ่ได้หิว ดังไฟทอดปลาเสี่ยมมาหั่น
แก้วแซ่บๆก็กินบ่ได้แสบคอ
ก็สั่นสิว่าแก้วบ่เนาะ แกงหน่อไม้แกงหน่อไม้ดองใส่ไก่พี่น้อง มากมากเด้ กะทิ แกงกะทิไก่หน่อไม้ดอง ฮ้อนฮ้อน แล้วน้องบีสิออกไปหน้า ออกไปเมืองเล็กหน่อยอยู่หน้าจะเข้า ให้สิเขามา สิไปเปิดโทรทัศน์เปิดหยังไว้ให้ยายแล้วสักก่อนเพราะว่าพ่อใหญ่แล้วก็สิเข้าไหว้พระ วันพระได้มื้อนี้ข่อยก็บ่คิดพ้อเลย บ่ได้ซื้อฮอดดอกไม้มาใส่รถ ออกมาจนฮอดบ้านไสขาวยังคิดพ้อ เอาเขาอยู่บ่นั่น เอาเขาอยู่บ่
บ่ กินกันบ่หมด
ฮ้อนคักพี่น้อง ฮ้อนเท่าค่ำเท่าแลง บ่มีฮอดลม ปกติยามมื้อแลงก็สิลมเย็นอยู่เด้ มื้อนี้อึ้งตึงเลย เอา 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 มากินข้าวนำกันพี่น้อง นั่งกินข้าวเนาะ เดี๋ยวน้องบีไปเปิดไฟ เสียบพัดลมใหญ่ไว้ก่อน พัดลมใหญ่ต้องเสียบไล่อากาศไว้ซะก่อนเด้ ตัวน้อยเสียบแล้ว เสียบไล่อากาศไว้ให้เรา เอ้ย มันยกบ่ค่อยได้ มันหนัก มันดังแฮงเห็นปะ เดี๋ยวสิเปิดโทรทัศน์ไว้ พอดีแล้วเขามา มันก็สิเย็นพอดี เปิดโทรทัศน์ โทรทัศน์น้องบีก็มีแต่ขี้ฝุ่น แล้วก็ให้เรานอนเบิ่งถ่าแหม น้องบีไปรับเด็กน้อยแป๊บเดียว เพราะว่าแม่เรายามมื้อแลงตาเราบ่ค่อยเห็นหุ่ง ขี่เข้ามา เห็นไหม เปิดพัดลมไว้ บ่ทันได้หิว กินน้ำมันโค้กหมดแก้วว่าหั่น เด็กน้อยมันไปกินนำพ่อใหญ่มันอยู่ท่ง เปิดหนังไว้แล้ว แล้วก็สินอนเบิ่งอยู่จั่งซี้ล่ะ ว่าแต่เปิดหนังเปิดพัดลมไว้ให้เรา เอ๊ะ เอ๊ะ เหยียบหยังวะ ฮ้อน เออ บ่มีฮอดลมบัดนี้ บ่มีฮอดลมยามมื้อแลงเลย
นั่นก็บ่ได้กินข้าวเลยเว้ย กินแต่มาม่าแล้วตำบักหุ่ง ข้อยก็ไปเฮ็ดงาน
กินก๋วยเตี๋ยววังเว็น มื้อวานแฮงมาม่าห่อเดียวแต่เช้า จนฮอดค่ำยามมื้อแลงหิวข้าว จักสิกินหยัง มันฮ้อนหลาย อ้าว เพิ่นอยู่เฮือนเพิ่นแหม เดี๋ยว โพดแท้ๆดอก มากินข้าว น้าเราเลิกงานมาก็มากินข้าวพี่น้อง เพราะว่าอยู่นี่ประมาณคัน อันนี้น้องบีไปตลาดมันก็เลยค่ำ ปกติก็ 4 โมงกว่าเฮ็ดแล้วก็หากินเลย เอ้า ข้าวเม็ดข้าวเหี่ย ทอดปลาเสียม ว้าย ฮ้อนเอา เพิ่นล้างรถ ฮ้อนแฮง ฮ้อนแฮง บรรยากาศพัดลมสองตัว ตัวเดียวก็บ่ได้ ตัวเดียวก็ฮ้อน
บ่เกินมื้อนี้
จันทร์อังคาร เบิ่งอยู่ในอันโทรศัพท์ มันขึ้นจันทร์อังคาร ฝนตกหนักจันทร์อังคาร พ่อใหญ่อิ่มแล้ว ไปแล้ว ลาวไปไหว้พระแล้ว
เฮ้ย ขึ้นไปคุยกับเพิ่น
ผู้หนึ่งเขาแฮงบ่ทันอยากให้เร่งอยู่ <laughs> พ่อใหญ่ใดแฮงบ่ทันอยากให้เร่ง ลาวสิหว่านข้าว ลาวให้ว่าให้มันแห้งก่อน <laughs> ให้พื้นมันแห้งจักอาทิตย์ก่อนพอดีเลยว่าซั่น ลาวว่า
เรื่องซื้อเหล้าไปฝากไว้จักขวด
แฮงสิขึ้นไปคุยว่าสิตกมื้อใดติ น่า ลาวสิขึ้นไปคุยเรื่องฝนอยู่เทิงฟ้าพุ้นพี่น้อง <laughs> ผู้หนึ่งแฮงอันพ่อลาวแฮงว่าอย่าฟ้าวตกเด้อ สิหว่านข้าวว่าซั่น ฮ้อน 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 ฮ้อนแบบมั่วๆ มัน
ฮ้อนเอาแบบ
มันเอา มันบ่มีลม
จันเลย
ใบไม้ก็บ่กระดิกนี่
บ่อยากเฮ็ดเลย เมื่อย
แฮงกินแต่น้ำแฮงจุกได้บัด
น้ำสามติ๊กเนาะมื้อนี้
จั่งว่ากินอันน้ำโค้กอันซื้อมาแต่ตลาดว่าหันแก้วใหญ่นั่น แน่นท้องบัดนี้ 2-3 ทุ่มหิวสิตายได้บาดสั่น แซ่บบ่ เออ บ่มีหยังแซ่บแล้ว หยังให้ก็บ่แซ่บแล้ว มื้อเช้าข้าวมันไก่ซื้อมาให้กินสองคำ มื้อเที่ยงว่าอยากราดหน้าไปซื้อราดหน้ามาให้อีก กินแม่นกินบ่บุ ยังสวดถ้วยคือเก่าอยู่ อยู่ในตู้นั่น
เห็นในตู้ ยังเห็นเลยเต็มอยู่ กินข้าวบ่แซ่บเลย
หว่างเที่ยงนี่ หว่าง 5 โมง ว่าอยากราดหน้าอุตส่าห์แข่งแดดไปซื้อให้
ไม่เพิ่นแล้ว มีแต่เนื้อ บ่มีก้างแล้ว ผมแกะให้แล้ว
จักว่าลาวว่าลาวอยากปลาเสี่ยมแม่ ลาวเลยไปเมืองให้ แล้วมาเคิ่งโล ฮ้อนคัก ไปก่อนพี่น้องบัดนี้ มากินข้าวกับตาแล้วอิ่มไปแล้ว มากินกับน้าแล้วก็กับยายพี่น้อง น้องบีพุ้นล่ะดึกๆ เด็กน้อยเข้ามาพุ้น เด็กน้อยก็กินอยู่ท่ง อยากไปกินข้าวท่งว่าซั่น เอื้อยเพิ่นวน น้องก็เลยไปนำซ้ำ สำหรับมื้อนี้น้องบีลำลาไปก่อนพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้นำเนาะ รอติดตามคลิปต่อไป ถึงจะได้อัพคลิปเดียวมื้อนี้ ไปก่อนพี่น้อง กราบสวัสดีจ้า